สวัสดีครับ ขาสั่งเอาง่ายอีกแล้ว เขาพลังเก้าห้าสี่ศูนย์เท่าครับ เปลี่ยนซีลปั๊มเซตเทอร์นี่นะครับหัวแห้งไร ออกมือ มือสองมือต่อลิตรนะครับ โบไหวเลยครับแบบนี้ค่าน้ำมันไฮดรอลิกห้องก็เปลี่ยนไปครับ ออกนี่ครับ เปลี่ยนคาดนะครับ เปรียบคาดดูป่ะ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดนะครับเรือหมาง หมางว่าเปลี่ยนซีลนะครับ ก็ถือโอกาสพอดีงานบ่มีนะครับงานเบิดก็ เลยพากันเฮ็ดนะครับ ขั้นแรกก็ถอดล้อถอดถังน้ำมันครับ ถ่ายน้ำมันออกมาให้ลิกก็ถ่ายออกนะพี่น้อง แล้วก็ซีล กระบอกเลี้ยวนะครับ แกนเลี้ยวหัวทั้งสองฝั่ง มันเป็นซีลสองตัวครับตัวหนึ่งอยู่กลางกับตัวหนึ่งอยู่ขอบ นะครับตัวนี้น้ำมันไฮดรอลิกถ่ายใส่ถังไว้นะครับ จอดทั้งสองครับมันนี้ ขั้นนี้ก็ล่อไปตัดทอนเปลี่ยนซีลข้อหลังนะครับ ซีลข้อหลังหัวแล้วก็สิเปลี่ยนยางหน้าครับ เป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดยากที่สุดครับ ถังน้ำมัน ซีลกับว่าร้ายนะครับ สุดหน่อยๆเอาเจาะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกว่าเศร้าจักเทื่อนี่ สุดสอมคอนโทรลซัตเทิลนะครับ เป็นของทางนอกพี่น้อง
ไอ้ที่โดนสาปแถว
ยัง ยึดไปวะ โอ้งอเนาะ เดี๋ยวสีมันกินของซะมันพี่น้องสิหมั่งมันนี่ คันบ่ทายน้ำมันให้เรายิกออกมันก็สิไหลออกนี่นะครับ รอบก้อนก็เปลี่ยนนะฤดูฝนพี่น้องอยู่เดี๋ยวพอกี่เดือนก็ออกอีกแห้งกว่าเก่า แห้งกว่าซีนมากับรถอีกครับ หน่อยเห็นกับตาเลยครับเอาขวดเอ็มร้อยมาตั้งนี่จอดรถเครื่องมันหอนนี่เต็มแน่นอนครับหน่อยป๊อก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  วันนี้พอดีก็ถือโอกาสนะครับถือโอกาส หยุดงานก็เลยสิพากันเฮ็ดนั่นแหล้วนะครับ ไปกันต่อครับ ขั้นแรกถอดปิ่น ปิ่นตัวนี้ซะก่อนนะครับ เกือบ ถอดปิ้นแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ถาดมาห้องให้ดี นี่ครับแกนตัวนี้นะมันสึกจังหวะมันเดินหน้าถอยหลังนี่ ใครมันวันเดินบสุดแกนตัวนี้มันสึกนะครับ สลักตัวนี้ครับสลักตัวเขาหาแกนปั๊มเซตเทิร์นเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ถอดสาย ถอดสายหวาน นะค่อยเปลี่ยนค่อยไป เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็เป็นสลักหน่อยๆนะครับซุปซื้อบ่มีเปลี่ยนล็อกยังนะครับมันล็อกอยู่บ่งเดียวนะครับ ดึงออกมาเลย ต่อไปกับขั้นน็อตสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็แป๊บน้ำมันตัวนี้นะครับแป๊บน้ำมันตัวนี้ก็ต้องเอาออกนำระวังมันหักมันแตกนำ อ่ะถอดออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ล้างออกดีๆจักหน่อย ถอดกระซิบมา นี่ตัวนี้เป็นแกนขาด ถอดปิ่นนะครับแล้วก็ เอาคีมล็อกจับนี่ดึงขึ้นเลย ส่วนฟางนี้ก็ เอาเอาลบมาทั้งผีครับ ถอดน็อตตัวใหญ่ๆครับระวังมันสีเป็นลูกปืนตัวนึงนะที่ละขันละตอน เอาตัวนี้ก่อนเอาเอาอ่านจับไป ครับตอกตอกขอบมันลงสักก่อนคีม ทางเอาออกเลยครับ คีมมา ปลดปิ่นแล้วก็คีมล็อกจับหัวดึงขึ้นเลยครับดึงเลย อืมจะมาพ่อลูกยางมันนี่ ปล่อยไป ปล่อยขิมไหม อยู่ที่ใจ ลูกยางจักตัวหนึ่งสองสาม ลูกยางคือซึกน้ำม้อเนาะ ทีนี้มันทีลูกปืนตัวหนึ่งหรือตัวไหนหน่อย ตอนนั้นเหตุกันได้เลย
โอ้พัฒนาใส่เมียตัดหญ้า
เออ นี่ดันมาหลัง ดันออกเลยพี่น้อง ถอดน็อตตัวไงดันหัวออกเลย ดันไปเลยแล้วก็จะมาเจอซีน ค้อนค้อน
ข้างหลัง
มันที่นี่เดี๋ยวมันที่นี่อะไรนี่นี่เรื่องเรื่องเอามาคันออกได้ เบอร์สิบเจ็ดสิบเก้านี่แหละสิบเจ็ด มันที่นี่แบบมันที่นี่ลูกปืนหน่อยๆตัวนึงนี่เหลี่ยมตัวนี้ ถ้าเป็นฟางศูนย์เก่ามากนะ นี่สมัยตะกี้เฮ็ดงานอยู่ สยามคูบต้านี่มีหอดเสืออบรมพี่น้อง นั่นแหละ โอ้สปริงเลย เฮ็ดไปซั่นแหล้วตามภาษา คนขับรถขับเรือเพิ่นว่า
นี่เป็นเส้นเสือ
อืมเส้นสิ
หรือวิจัย
มีอยู่ไสล่ะ มันสิมีอยู่ตัวหนึ่ง คือบ่ออกมาล่ะ
ปั๊มปั๊มซัทเทิล เพิ่นก็อดีตช่างยนต์คือกัน
ตองลงมาเอา
อืม
เอาตองลงไปเอา มันขาดตัวขาดได้อยู่ นะขาดแล้วออกมาแล้ว
อืม
มันขาดตัวเดียวนี่นะ ตัวมันขาด หมั่งได้เด้อประกอบบ่ได้ หึ
ไผประกอบมัน
ขาเหี้ยยังวะ โอ้
ช่างเรียบบ่ประกอบ
เอามาคั้นตัวนี้เอาซะก่อนนี่ เบอร์สิบสี่ เหยียบองค์ประกอบเลยครูเป็นผู้มา ตัวนี้มันจะมาจากนี้
ถ้าบอกเขาไม่เชื่อกันนะ
โอ้ยบอกใครก่อน ถ้าแบบนั้น
อืม
กุญแจกับกุญแจหัก มาพอคันได้
ใครกู
รถรถไอ้โตก็ยืมตัวนี้คือกันบ่
แม่นแต่เขายกให้เบิดลูกอยู่ของเฮาที่เขาคือบ่ยกให้
บ่
ของเฮามันเป็นจั่งใด
เลยประกัน
ฮะ
เลยประกัน
เลยนะ
โอ้สปริงตัวนี้ อืมยังอีกบ่ มีลูกปืนอีกมีลูกอีกเนี่ย นี่ดู ซีลนี่นี่ครับซีล ซีลกลมธรรมดาเฮา
นี่ กำลัง ถอด อย่างนี้มันเป็นลูกสูบอิหยังก่อนนี่
มันเป็นซีล ขาขาดปั๊มซัทเทิล
มันห่วง
หัวแห้ง อ๋อคือออกยากแท้ ยามใส่แห้งสิยากแท้นี่ อืม
ตัวเดียวนี่บ่เฮ็ดให้มันรั่ว
ใส่ แม่น แข็งหมดอ่ะ ยามใส่ก็สิยัดเข้าไปเลย
อืม
มันมันมันออกบ่ได้เนาะเดียบเฮา
อิหยัง
ว่ามันออกได้มันออกบ่ได้ติซั้นเนาะ
ออกได้
ฮะ
ต้องออกได้
บ่แม่นนี่ยามใส่น่ะแหม
ใช่
ใส่ก็ยัดใส่เถอะสมอนี่กูหมายความว่ามันแยกออกจากกันได้อยู่บ่นี่ มันคือว่ามันแยกออกจากกันได้บ่
อืมบ่ได้
เป็นหยังคือบ่ให้มันได้
ใช่เบิ่ง
ลูกน้องคือเก่งกว่าเจ้าของรถวะ
อืม กลางเนาะ อ้าวพี่ เอากุญแจเบอร์อันนี้มาโซ่สี่
เจ้ามาทางนี้หันออกนอกที่ซั่นนี่
เบอร์โซ่เจ็ดโซ่เจ็ดหึ
เจ้ามาทางนี้หันออกนอกกันบ่
กูบ่ฮู้กูลืมแล้ว
เอา เอากันมึงเป็นคนถอด
เออนี่ทางนี้หันออกนอก นี่หันผิดทางสมมุติว่าบ่หัน
นี่
มันก็เบิ่งห้อยจิ้มไม่ดีจิ้มขอบเทิงมันน่ะ
นี่นี่นี่ตัวกันน้ำมันนี่ตัวนี้มันสิหันเข้าในนี่
ฮะ ฮะ
ตัวนี้มันหันออกมาข้างนอกนี่
ตัวอะไรกันน้ำมัน
นี่นี่ขอบนี่นะนี่ขอบมันสิมึงเบิ่งเบิ่งขอบเลย ขอบตัวนี้มันสิเป็นเจิงๆอะไรหรอก เห็นไหม
เออก็แสดงว่าเราใส่ผิดทางมาดิสัน
ทางนี้หันออกนอก
นี่ทางนี้หันออกนอกนี่
เออ
นี่แม่นบ่
เออ
กูว่าแล้วมาหันใส่ผิดทางดิสัน
เออมันสิใส่หลายบ่ปานใดหยังเหลือท่ามันนำบ่
อันนี้ใส่ง่ายอยู่เนาะ บักอันอ่อนใหญ่ๆนี่มันมาแต่นี่มั้งนี่นี่นี่ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นหยังเด้ ของเก่านี่ตัว ตัวนี้เราก็ ยัดลงในนี้ใส่ เอามาหน่อย
สวยที่ล่ะ
เพื่อความ คงทนและอยู่นาน
สูตรน้ำมันมันบ่ได้
อืม
เอาได้แล้ว
คือเก่งเถอะเว้ย
น่ะเห็นบ่นั่นเบิ่งติล่ะเขา
กูมันได้อยู่มึงคือได
เข้าได้เห็นบ่ของน้ำมันมันดี
มึงเก่งกว่ากูอีกเลยบัก ไม่กูได้ไปสันตัวนี้
เนี่ย
เอาตัวตัวผี
สู
เออการนี่คือ
เอ้า คือได้ย่างมา
แม่นอยู่บ่ลูกพี่ฮะ
บ่มีรถเลย ก็เอาไปเบิด
แม่นบ่
ไปฮอดไสบั่งหั้นนี่
ไม่
คือคือได้มาไวแท้
อ้าวมันก็เงื่อนจ้ะ
บ่ว่าแม่นบ่ฮอดเรือนจะมาดูคือเลยขี่รถมาพี้ไวแท้
ข้าวหลาย
อ้อ
เดี๋ยวไม่ใส่มันเลยมาไม่กิน
บ่หลิวเป็นนางจอย
บ่
โอ้เข้าอะไรอาหารปลาบ่
อืม
ได้อยู่บ่ โอ้ หมานแท้วะ
เด็กๆมาแล้ว
เบิดแล้วบ่
ฮะ
เบิดแล้วบ่
เด็กๆมาแล้วเอาไปแล้ว
เอาลงมาทงจักเทื่ออยู่บ่เบิ่งบักตาลอยู่บ่
มันอันยังน้อยอยู่
อยู่ว่าอย่าไปว่าแก่เถา
อยู่บ่
เอาอยู่บ่นี่เอ้า
ะปีเบิ่งหั้นก็แก่
อ๋อก็ไปเบิ่งเอาติแล้ว
ผู้เบิ่งเป็นบ่ติ
ตัวนั้นอยู่อยู่ในรอบก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเลยสิมายังไงอย่างนั้น
อืม เขาไปหาเงินมาให้ปังคุงอยู่
ฮะ
ใช่
เงินหยังเงิน
ธนาคารพู้นแหล้ว
โอ้ คือหาง่ายแท้
ปังคุงมันแฮ่งหาง่ายเด้ปังคุงเนาะ
อืมง่ายใส่ดี
ให้
เสียเงินอีกเลย
ให้แนวใดนี่ให้ซื้อเอาแม่นบ่
เขาเรียก หากะง่ายใส่ง่ายก็ง่าย
บักตาล
โอ้ยอย่าไปอันนั้น
หึ
ไปคุยกับเพิ่นโลดผู้
คุยกับไผ
เจ้าของเพิ่นติ
อืม
เจ้าของไสน้อ
เอ้า
อืมเขายัดผิดทางมันก็สิบ่อยู่อยู่วะนี่เนาะยัดเข้าไปนี่มันสิอยู่ซั่นบ่
มึงเกรียนเว้ย
นี่มันต้องถอดต้องเอาลงพี่
มึงเกรียนมึง
อืม
ฮะถอดออกกันถอดปีนออกกัน
ผู้ใดแม่เลานั่นบ่
ถอดปีนออกไอ้หานนี่
เอ้า
คือบ่เสีย
ก็
แขนมันอยากหลายอย่างเนี้ย
แล้วแต่
โอ้ยมันติดตามหมดแล้วพู้นน่ะเห็นไหม
อืม
ต้นนั้นเขาจะตัดลงน่ะต้นอยู่โน่น
นู่นไส
ฝั่งนั้น
ใส่บ่โดนก็สิหัวคือกันแหล้ว
โอ้ตาลหน่วยงามเด้
ม่วนแล้วมันอยู่ขี้ดินอยู่เนาะ
ที่เราบอกตัวไปเบิ่งน่ะ
อ้าวบ่
เขาตัดล่ะ
เอาเอาเอาปีนออกนี่เอาปีนออกให้กูเนี่ย
เอาตัวนี้ ตัวนี้มันชักออกชักเข้า
หึ
นี่
แม่นตัวนี้มันซีนขาขาดนี่เหยียบขาดดูแฮงออกดูนั่นแหละ
อืม
ใจของ
โอ้
เขาตัดแต่ปีกายแม่นบ่
ตัวนี้ซีนสะเทินนี่
บ่ตัดวังกันเขาอั่น
อืม
เดือนหนึ่งนี่
อืม
วังเขาแล้วนี่
มันมีหน่วยบ่เขาไปตัด
โอ้ยหน่วยมัน
เอาออกจาก
เอามาให้หามาประกอบนี่
คือเขาเอาออกจากต้นมัน เอาออกจากที่เขาเบิด
เอาจาก
พี่เราเฮ็ดหยังพี่
สงสัยมันอั่นโลนใส่หน้าเขาเจ้าหลายเขา
ใส่ เอ้ามึงขึ้นมางานมันต้องซุบตัวนี้เข้านี่ซุบเขาจังซี่นี่
ก็เลยตัด ซุมใบมัน
มันสิคุบหน้าใดเอา
รูปคนไทย
มึงสิซุบเขาโลดนี่มันสิบ่อยู่กูว่านี่มันสิมาตำ
บ่จักแหล้วถ้าจักสิไปเบิ่ง
โอ้
มันต้องซุบตรงพี่แม่นบ่ลงมารุมเอาเบิ่งติล่ะนะแม่นบ่มันสิซุบโลด
ตำนี่
ตามซีนเนี่ยซีนก็สิปีนออกมาบาด
โอ้
อืม
มันสิยาก
เอาใหม่ฮะทำมาที่ของเราต่อ
นี่ดี
อืม
มาแล้วนี่ดี
ได้ล่ะ
น่ะ
อืม เก่งครับ ได้เสย
อืม
เอาหมดเอาตัวเนาะ
เนาะ
เหมือนจะคล้อง
มันสิอยู่ให้บ่น้อนี่
เมื่อนั้นน้องไปซองมึงอยู่เห็นอยู่สองคำเสียงนี่นะ
มันอยากไล่อยู่
มันอย่างนั้นแก
เป็นใจเก๋อะไร
เอาเอาเอาตัวนี้ก็สักก่อนบาทหนึง
เมื่อนั้นลงไป
ใส่ตัวนี้ก่อน
อีดีเลยพอ
ตัวนี้มันก็ต่อ
ตาไปกว่านี้ก็มีแต่ แกกินบ่ได้เลยเด้อ
บ่ลองเอาเบอร์กระดาษทรายไปพันคัดจัง
ฮะ
กระดาษทรายบ่พัน
มีอยู่เลย
โอ้ใส่พอแห้งล่ะ ตะกี้เขาวางไว้
เขาขัดแล้วมันยังสิจ่อยไปหนาไปขัดมันอ่ะ
โอ้ยจอยมันก็บ่หลายเดะมันก็ลื่นกว่ากันเดะมันก็
เมื่อวานมันหมดละเป็นสิบบาท
มันก็บ่ได้ติดขัดหยังเดะ
อืม อ่าบ่ค่อยก็บ่ได้บ่ค่อย
อืม
เอาก็เดี๋ยวขัดดิซั่น อยู่แต่บล็อกไฟฟ้านั่นอยู่แต่กล่องบล็อกไฟฟ้า ดึงออกมาอีกมันสิบ่เป็นแนวใหม่
บ่บ่ได้ดึงออกคัดตัว เนาะ
เดี๋ยวขึ้นได้ย่างมาเย็นนี่
บ่ได้ซักออกมาหลายปานนั้น
เจ้าจ้างว่าตัว
ฮะ
ลูกพี่
ลูกพี่ไปรับอยู่ข้างทาง บ่
ใจอยู่ไส โย่
อิหยัง
กระดาษไหม กระดาษใส่ใส่
ใส่น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ไส ดาบซ้ายอยู่ใต้อันกล่องบล็อกไฟฟ้ายังวะ
จะมีตัวกองไฟฟ้า
คอลงมาลูกพี่
เที่ยงไว้ยี่วันปืนเที่ยง อยู่ใส่อยู่ใส่
โอ้ยจะลง ขายนี่